Is this a มันคือความเงียบที่ดังที่สุดแม้จะไม่ได้ยินแม้จะไม่ได้พูดแต่สัมผัสได้ว่ามีความสุขถึงแม้ว่าเราบอกรักไม่เก่งแสดงด้วยการกระทำถึงแม้จะพูดไม่เป็นแต่อยากจะบอกว่ารักทุกวันไม่อาจจะพูดมาเป็นสาระไม่อาจจะพูดออกมาเป็นกลอนและฉันก็ไม่ได้ยินในตอนที่บอกฝันดีก่อนนอนแต่ถ้าหากว่าตัวเธอรำคาญถ้าเธอจะไปฉันคงต้องยอมเพราะฉันเป็นตัวประกอบที่ต้องหายไปเหมือนในละคร
ฉันอยากขอโทษในสิ่งที่ทำพลาด ฉันรู้ว่ามันระยำมาก ในสิ่งที่ทำลงไป ฉันรู้แก่ใจว่าเป็นบาปกรรมข้า ฉันรู้ว่าให้อภัยยาก แต่ฉันนั้นอยากชดใช้มาก ถึงแม้แลกด้วยชีวิตไม่ก็พิการหรือเป็นอัมพาต
มันคือความเงียบที่ดังที่สุดแม้จะไม่ได้ยินแม้จะไม่ได้พูดแต่สัมผัสได้ว่ามีความสุขถึงแม้ว่าเราบอกรักไม่เก่งแสดงด้วยการกระทำถึงแม้จะพูดไม่เป็นแต่อยากจะบอกว่ารักทุกวันถ้าหากว่าเธอนั้นเป็นอะไรฉันนั้นจะขอเป็นคนเจ็บแทนถ้าถามฐานะอะไรฉันคงจะตอบว่าไม่ใช่แฟนแต่ขอเป็นคนร่วมทางและพาเธอไปให้ไกลสุดแสงได้อยู่กับเธอจนเป็นนิรันดร์จูงมือกันไปให้ไกลสุดแข
ในสิ่งที่ฉันได้ทำลงไป
น
ฉันจะไม่ขอให้เธอยกโทษให้ ถึงแม้จะผิดครั้งเดียวแต่มันใหญ่หลวงยิ่งกว่าข้าวโพดไร่ ฉันรู้ว่ามันโคตรจะบ้า ที่ทำลงไปโคตรจะซ่า ยังอธิบายตรงหน้าแต่ว่าไม่กล้ามันโคตรจะยากแม่งโคตรจะบ้าเลย
มันคือความเงียบที่ดังที่สุดแม้จะไม่ได้ยินแม้จะไม่ได้พูดแต่สัมผัสได้ว่ามีความสุขถึงแม้ว่าเราบอกรักไม่เก่งแสดงด้วยการกระทำถึงแม้จะพูดไม่เป็นแต่อยากจะบอกว่ารักทุกวันมันคือความเงียบที่ดังที่สุดแม้จะไม่ได้ยินแม้จะไม่ได้พูดแต่สัมผัสได้ว่ามีความสุขถึงแม้ว่าเราบอกรักไม่เก่งแสดงด้วยการกระทำถึงแม้จะพูดไม่เป็นแต่อยากจะบอกว่ารักทุกวัน